เพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้ เป็นเพลงไทยนะฮะ เอ่อชื่อชื่อ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงที่ เอ่อตอนที่ผมไปเรียนภาษาไทยก่อนที่จะไปเรียนที่เมืองไทยฮะ ก่อนที่จะไปเรียนที่ มนเรศวร คือสมัยผมนี้ เอ่อ โครงการเด็กทุนนะเขา ของ สมเด็จจักรี สรินธรนี่เขา เอ่อมีไอ้นักศึกษาเขมร ไป ฝึกภาษาไทยเริ่มต้นนะสามเดือนที่ มมหาสารคามก่อนที่จะไปเรียนที่ มหาลัย ของแต่ละคนที่ นั่นแหละที่ ได้ทุนไปเรียน และเพลงนี้ที่ครูสอนภาษาไทยที่มหาสารคามเขา เขา เหมือนว่า สอนด้วยแนะนำเพลงด้วยให้นักศึกษาเขมรเนี่ย เหมือนฝึกภาษาไทยไปด้วย และผมก็รู้จักเพลงนั้น แต่ตอนนั้นฮะ เพลงนี้เป็น โอ เอส ที ของ ของละครด้วยละครที่ มียายากับณเดชน์เป็น เป็นคู่พระนางนะ ครับ และผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ ที่ดังนะฮะดังสมัยนั้น สมัย สิบกว่าปีที่แล้ว คือปี สองพันสิบสอง เป็นพศก็คือปี สองห้าห้าห้าครับ โอเค ผมจะลองต่อไปนะ
ทำไมสายตาเย็นชา เวลาที่เราเจอกัน ทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น ภาพในวันวานที่ดีต่อกัน หากวันนั้น ฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไป อยากจะขอ ให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักแค่เธอ ในวันที่ไม่มีกัน ในใจของฉันว่างเปล่า ไม่เคยต้องเหงาอะไรแบบนี้ เพิ่งเข้าใจ ถ้าหากฉันย้อนเวลากลับไปวันวาน ฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไป หากวันนั้นฉันทำอะไรที่ไม่ดีที่ผิดไป อยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักเธอคนเดียว โอ้ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักเธอคนเดียว
โอเค